มาจะใช้ต้น
มาได้ดิ
มาจะลิน เมื่อไร
ลูกบอกมือ
กราบสบายดีสวัสดีพี่น้องบรรยากาศน้ำแรงโอ้ยส่งขี่เลยลูก ส่งกระเลิงเลยน้ำลูกน้ำ
ลูก
ตกตกพลาด บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยฝน ฝนตกตอนบ่ายสาม บ่ายสองบ่ายสามเลยฝนตก ฝนตกแห้งเติบเนาะ สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องบรรยากาศยามแรง เจ เจยางดิน ส่งกระเลิงแท้ๆโอ้ย เพิ่นฮู้จักเท่าไดทางไปลินแน่นี่แหว่โลด แหว่ไว้เออไอ้ ล่มคุ้มนะลูก ล่มคุ้ม กลับเมื่อแล้วว่าบัดนี้ โอ้หมุดดักดิน หมุดดักดินขึ้นแล้วนี่ฝนตกเลยมันเปียก มันซื่นเลย ไทย หมาเห่าเลย เพิ่นย่างลิ้น เพิ่นย่างมาฮอดพี่ได้พี่น้องเอ้ย ย่างมาฮอดเฮือนพลอยใส่พี่ได้ คนว่าสิบ่พาเพิ่นมาแหละ เพิ่นอยากมาเนาะ ไปเลยดุบุ่ม ขึ้นบ่ ส่งกระเลิงเลยเนาะเจถูกจานไหมลูก จานไหม ตำหน้าแข้งตำหน้าแข้ง กล้วยเลยย้ำออก เย็นบ่ กล้วยเลยเย็นบ่ กล้วยแห้งมันปีนได้ลูก อย่าพาลงนั่งมึงก่อน ย่านเลยเอาหน้าผุบลงหันเด้อ จับนะแม่หน้าสิผุบลงฮะ ค่อยใช้สิลงมาแล้วไก่ผู้ลงไปหมักบานผู้ปะ ให้ได้หมักหน่อยๆฮะ กบกบลูก กบมันอยู่ในในอะนะในท่อค่ะ กบ อืมกบ กบ เจ๊บุมามือหนึ่งสองมือมาลงมาปุ๊บกระถึก <laughs> แต่ก้าวเขาจะแล่นหับมือนี้เพิ่นแล่นปุ๊บปุ๊บปะโอเค ใช้กบลูกซี่ดู ถูจ้าไปลูกไว้ถูจ้าดูจ้า สวัสดีครับผมแม่ลูก คงมาหุ่ง ไปลูกไป เกลือ
ดำสี
แท่นยังเกาะ
ดำสี
ผีใช่สิมี กับกับ บ่มีผีนะ ย่านผีจังได้เฮ้ย สาวน้อยๆหูจักย่านผีอีกนะ สาวพลอยใส่นี่ ย่านผีย่านผีเพิ่นว่า พ่อใหญ่ขังไก่ได้นี่ เข้าบ่ได้บ่ให้ไก่เข้า อืม เออบ่ให้ไก่เข้า บรรยากาศเย็นคักอะไร อย่าเฮ็ดกับกันเด้อ
ที่เขา
กองดินทรายสุ่มซื่นเย็นแล้วนี่ หืม มาแล้วก็เจ้ามาส่งฮอดเฮือนพี่บ่คนพุ่นน่ะ เอ บ่พรค่ะก็ไปมื้อนี่ ไปมื้อเช้านี่ กองดินทรายซุ่มซื่นคักพอดีเด็กน้อย ลิ้นคักมันยังนี่บ่ปิว กินบ่ได้ลูก กินดินทรายกินบ่ได้เด้ออย่าอ้ำเด้อ กกมังม่วงซอใหญ่ไว้อีหลี
ด้วย ไป
ไปซะลูก บรรยากาศหาโมงแรง ตลอดก็ตะเวนตกดินหกโมงก็มืดแล้วได้นี่ มา เริ่มได้ลูก เอาพี่เจเพิ่นม่วนมันนี่ว่าสิบ่พาออกยันเพิ่นไห้ ก็เลยพาเพิ่นออกมา
ก็ก็ก็
บรรยากาศยามนี้เอ้ยแดดแห้งใส่ฮ้อนเอ้าใครแต่ฝนตกวังบ่ายสองบ่ายสามเนาะ
พี่ดิน อ่าอ้ำมากินไงลูก
กินบ่ได้ลูก
กินไงไงลูก
อืม
รูปพตุน
อืม
อันนี้รูปหมี
อืม
อันนี้รูปคน
อืม
อันนี้รูปนัง
ไห
นัง
หุบกระตุ้น
รูปการ์ตูน
หุบกระตุ้นในเสือเจ หุบกระตุ้นในเสือพี่เจ
คุณตุนเสือพี่เจ๊
อืม
เจ๊บอกเลย
อืมเอิ้นเอิ้นเอิ้นพี่เจดูไฟใช้
เจ๊
พี่เจเอิ้นไฟใช้ดู
เจ๊
ไฟใช้ ไฟใช้เอิ้นดู ไปใช้ลูก
ลูก
อยากกินชม คาคอเด้อค่ะคาคอเด้อ เห็นมักม่วงหล่นชมชมว่าซ่าน ดึกทีมลูกบ่เอา ดึกใส่ไก่ฮะไว้ลูกไว้ ดึกให้ไก่ฮะ มึงแน่เก็บหมักส้มหาส้มเพิ่นว่า เออดึกใส่ไข่เด็กไก่น้อยปบแล้ว ดึกใส่ไก่ฮะ ฮันเด ไก่ปบแล้วฮะ ไก่โอ้ป่าเบิ่งดูป่าเห็นยังฮะ มาเด้อไปใช้มาเด้อ เจมันไปใช่ละไปยัง ไปถามป้าดูเห็ดยังสิ เห็ดยังกินแรงอยู่สิ ได้ยังกินแรงป้าสิ ได้ยังกินแรง กินแรงสาวนี่หูได้
เผาปลาคอเผาจ้ะเผาปลาคอจ้ะ
แล้วค่ะ
เผาปลาคอสุกคั่วแถวนั้นคั่วแถว
สะออนเด้ มันที่เน่าบ่ละได้นี่ฮะ มาเด้อเด็กๆเจ๊มาเบิ่งดูเจ๊มักพริกนี่เจ๊ คงค่อยบ่ได้เก็บเลยมีแต่แต่หนุกตอดกินกระจอกตอดกินจนจากเบิด มันสุกเลยหนุกกระจอกตอด เก็บมักพริกไป กัดพี่น้อง ห้ามจะกินนะลูกคาคอเด้อคาคอแล้วนี่มักพริกนี่ เก็บมามักพริกไหม
ตุ้ม ตุ้ม ตุ้ม
นี่นี่นี่ เก็บหมักเพชรนี่ เพชรได้ลูกเพชรได้ กงหมักเพชรป้าฮักได้ลูก กงหมักเพชรป้าฮักได้ เก็บเอาหมักเพชรป้านี่ไปเห็ดน้ำจิ้มนี่ แน่เหี่ยเลยเสียดายดิ ใครได้เปิดตู้ เน่าไปแล้วนี่ ไปหับลูกไผ่มาแล้วฮะ กำลังแล่นหับเห็นพ่อมิวกี้ปุ๊บเลย ปุ๊บพ่อมิวกี้เลย มา
หิวน้ำเลย
ไพ่ เจ๊ ฮะ ทางนี้กำลังเห็ดกับข้าว ก้อยหมดแดง เมนูปิ้งปลาคอนำ
ข้อใหญ่มากใช่ไหม
ได้ไงดี เห็ดน้ำข้าวปุ้นขากได้ค่ะปลาคอ
เออ ลืมผิด ตัวย่างเด้อ
เด็กๆ มาพร้อมหน้าพร้อมตากันเลย สามคน
แม่ไปส่งนมให้ก่อนเด้อ
บ่าวเจกะ
เบิ่งเสือ เออเสือก็เปียก
เกิบก็ไม่ได้ขี้ดินได้ค่ะ
ตลางก่อนเด้อ
บ่ได้ถอดบ่าวพี่เจกะ
ทอดก็เกือบปะมะ ตอนเกือบให้มะบ่ทอด
ถอดรถเจก็ถอดค่ะเจบ่ถอดบ่ มันเห็นเจใส่
เออ แม่ไปส่งนมรถน้ำมัน
ล็อกล็อก
อยากลงนะแม่อะลงเชิญค่ะ
บ่ลงบ่ลงนี่แหละลิ้นน้ำพี่เจนี่
บ่ลงไว้ใช้ลิ้นลิ้นน้ำพี่เจงเทิงเด้อ
เขาไหนผู้
เออพี่ที่ไปกินนม
พอใช้ พอใช้แลนไว้แลนไว้พี่เจไล่ไว้
เอาไว้ในชงนม
เฮือนสนั่นหวั่นไหว มีแต่ขี้ดินนะเฮือนนี่เกิบมีแต่ขี้ดิน ตามกันเด้อลูก ผ้าแพร่นะลูกผ้าห่มนะ